ออกอยู่นะเวทออกอยู่นะเติมไปเติมไปตีอยู่กูตีอยู่ตีอยู่พี่ตายอ่ะเนี่ยปวดดงมันหน่อยดงไว้เอาหน่อยเอาหน่อยยังยังได้อะไรเราี่ตีอยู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 ่ ับแล้วไปไปไหวเฮ้ยเดินโดนเลยโดนเล่นเยอะโอ้ยโง่โง่โง่ไปเล่นไหนไปเล่นไหนอย่าปอย่าตายติดตัวเองิดเยอะิดเยอะิดเยอะเกนอีกิดิดิิดหน่อยะเโดนชนกายร้องปตัวนะอะไรผมป่ยมันเยโเฮ้ยไปล่นไหนยไ่ตรงไหนบอกดิต่อคนงอยู่ตีอยู่คนเดียววะ ตมแ่งกีวะเพื no. No. No, no. ่อนไปเล่นไหนกอได้ติดแล้วตินวไรปับตัวเลยแตกแตกแสูตรสูตตรแตกเขาแล้วเขาแล้วเขาแ้วตามองหน่ง่งออยซึ่งึ่งไพงนตัดคมตัดคกันบลบมีด้หน่อยมาหน่อยมาต่บ้าตายไม่มีลนไม่มีลนด้วยัน่อต่อยต้ต้งตีแ มามาถอยมาเตสามอยมาเฟสสามมาตั so, uh, the, uh, like, side, so, like ้งมาตั้งเอาไหนก่อนนะเว้ยเอาไห์ก่อนเพราะว่ามันดึงไปแล้วยังไม่ได้อะไรเลยมาเติมมามาเติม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 มาเตมมาเติมมาเติมมาเติมมเติมมเติมมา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 เติมมเติมมาเติมมาเติ ยิงตายยหมดลยตายตายเตายตายตายแตานะแตานะใวีลยงตหน่อยกลังเตม่ามาตายพี่ตายเติมอยู่ิิิเิ้ยมรอดแล้วแต่น้ี่ไม่มีอะไรไอ้เชิดิบแม่งไว้สัตว์เี้เพื่อนิมย่เติมอยู่เขาได้เฉยาดกาูแล

ต่อยนต่อยยอแรงมาเลยยืนอแงมาเลยยืนบอแรงมาเลยยืนบอแงมาเลยอย่างงี้ยไอีเลยไอียไปอีกไปซ้ายอีกไปซ้ายอีไปซ้ายอีไ้ายออกไปกินเต้าหู้อาัไปอีกไปอีกไปอียไอีกไอกไปอีไปอีไปอีกไอไปอไอไอียไอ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 อไีไอไอไอไกไปอไอไอกไปอไอกไอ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 กไปอีไอไปอีกอไอไปออีกไีไอไอไอไป ร้อนอยู่รอนอยู่ไฟแกสไฟแกไฟตรงหูอยแ่แลนอยู่แลนอยู่แต่ลนไม่แก๊สเแ่มแ่แลนอ่แลนอยู่มันแลี่กแลได้มันจมแล้วมันจมแ้นะฮะฮันนี่ก็่กแลนอยู่แ่แนอยมันมมันมมันมแ่แนหมดแล้ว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 อยจ่แล้วก็จมแลรวก็จ่แล้จแล้วก็จแล้วก็มแลกจมแล้วมแ้ก็จมแก็จมแ้ก็ูมแ็วมแ

ตัวสำคัญมันตายอย่างเงี้ยแสดงว่าต้องคัญอเลยไปจับบอลมันตายไปจับบลได้ผลเห็นไหมได้ผลไหมได้ผลห็น้ยไปแบ่งกองกลางเกียร์ค็อก้งนะกกิงนะไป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 ปไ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 ปยปไปไปไปปไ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 ป้ปไปไปยป้ปงปไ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 ป่อไปปไปปปป

วัวตกแ้มันวัวมันนะกูถึงแล้วโดนอะเดินไม่ยิเดินไม่ยิงเดินไม่ยีกเดินไม่อีกเดินไม่อกกเบ็รกเบหรออสกีนบอยสกมามาแคทหน่อยแหนอยชั้นไนชั้นไหนชั้นสองชั้นสองช้นสองเดอกเวดอกคงห็นนะตายกูตายกูตายกูตาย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 ชั้นสองเลยชันสองแคทหน่อยโดนต่อยยินแล้ว ตีแล้วกูตีแล้วกูตีแล้วกูถึงยินแล้วเพื่อนแรงหน่อยแรงหน่อยหลึ่งแรงหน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 ึ่งแรงนงแงหนงแรงหนงแรงงหนงแรงงแรงรงแรนงแรงงแรงนงแรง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 ่งแรงงแรงน่งน่งแ่งแรง่งแ่งแรงนงแนงแรงงน่งแรงหงแรงนงแรง่งแรงนแงงรงนงแรง่งแรง่งแรง่งแรงงแรงงแรนงแรงรงหงแร

ไม่ดมันเยอะนะน้เยอะนองดูบอลหน่อยเพื่อนมองดูบอลหน่อยน่อยดีเมื่อกี้ติดดนะไปอยู่ไปอยูไปอยู่น่นเดีไน่นเดวไัวลูกอ้วติดูตายไอ้เนียไอ้เจ้าหน้าเดินท้าเฮ้ไอ้คนแรเติดเาจะตายเนี่ยไม่โดนไม่โดนไม่ดนให้เดินติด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 

หมดี้ยตายตายตายเตยอยู่อเตยไม่ได้ไม่กระดิกหินไม่กระดิกหินไม่กระดิกขาุก็ได้มาแล้วพี่บออยู่ตรงไหนหอไม่ได้หอบไม่ได้ฮะเข้าไปหินไม่ได้เนี่ยแม่งแถบัตเน่ยินไม่กระดิกหินไม่กระดิกแล้วมามาแล้วมาแล้วเออข้อไม้เราเดี๋ยวจะให้บอลบโบแล้วพี่บอโบแล้วโบไม่ตีตายฉันต่อแล้วฉันต่อันต

เสดออกเ่ยนะเ่นออกเลยนะตีปลยอ้มันต่ยได้ิมันที่หตัวหนึ่งเดิไอีกเดไปอกเดิไอเยไอกเรียกตยูเบตยูเกตตาตายกีย้กียยูกไหัวนหัวดิายหัวซ้ายหัวายแล้วตงแล้วตัดนแ้วมนะตั้งติดมันตั้ไนดหชื่ออะไรวะมัชื่ออะไรวะตัดเลนหน่อยตันน่อยกบกูเย เมึงตามนอไงตาเนี่ยหวแอ่ออแลหัว่เนแ้หละึงปวดตาบนะเรียกหเรียกอเฮ้ยมันเรียกมันเรียกมันเรียกเฮ้ยตายเรียกไหนม้ตายแกเรียกเรียกเรียกสุดเรียกไม่เป็นไรไม่เป็นไม่สุดนะเขาไม่มีสุดแล้วมันออกมาแล้วม่มีไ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 ่ีมีไม่มีไมีมมอกมมอยู่มอยู่มีไ่ีไ้ีไน่ีไ่ียมอยให้กูเดินคดี คูรตานวาคู่ตาซ้ายดดมานดตวยตาย่ะมันตังตังตัตยังไม่ถึงเลยทำไปต่ตายไม่ตายยังไม่ถึงยังไม่ถึงโอ้ตายตายตัวสำคัญมันออกมาเรื่อยตให้ก้มมองเข้าไปข้างหลับ้างนะสามงหน่งหกหลอดไว้หลอดไว้หลอดไว้ลอดไว้าลอดไว้หลอดไว้หาไว้ เอ้ยระวังมันลวงชัดๆชัดๆชัดไม่แลมแล้วไม่ออกนี่ผมแพ้แล้วแต่แม็ไฟบอลด้ยมันไฟบอลมันไฟบอลไฟบอลไฟบอลเียรัวเลยตอนนี้บอลนะสามสองหนึงสองโอ้หยโดนสองหนงองตายหน่งองตายมาไม่ถึงดังๆหน่อยกูดังๆหน่อยนะกูเสียงเข้มๆหน่อย

เ้าเอไม่ไ้กตายแล้วตายตายตายมาตายมาตาตายดิมาดิด <Yes> ิอยนอ่นย hey, ู่แลรู <S <S ้อะไรก็้ทำยอะๆมาหล่ยาแลน้วตันแล้วตันแล้วตายนะกูตายันแลน้วคนยอะมันเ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 ย พยายามหากีม <LY P> <kah> ันะเขาไออกันอกันิ่นได้หไกูแดีแล้วกูแลดีแล้วมังตายสั่งตายสั่งตายกเเบินไหนึงบนไหนึมันไม่มีแล่ไเยมไม่ต้องวิ่นะครับเลหน่อยเมหน่อยเมหน่อยคูนกับไฟฮะคูนกับไฟเลมหน่อยเมหน่อยเคลมหน่อยอย่าเคมหน่อยเมหน่อยเลมหน่อยโอ้ย่ไนะครับตับได้แล้วไดรแ้น่ สองเนเแล้วนะเดินละเดินเดินเดินเดิไอ้เี้ยนโตนาติด้วเดินนเดียวเพื่อนเดินเไมุ่ดนเดินเดินอนมันอยู่โค้งบอลดุดบอลห้เยอะเลิตแหนยูตะแหนยูมันโดนโคตรตะแหนยูไอ้แสงอย่าไปตามมันะมันเรมนเรียกมันเรียกเรียกตั้งก่อนตั้งก่อนมาตั้งลบล่อยหลด่นดิมี่หน่อยเออตายได้หมต่อยเนี่ยใครวิ่งเข้ามาต่อยใครวิ่งเข้ามาต่อยใครวิ่งเข้ามาต่อยเอออย

เยจากพีเลไ่นะกูแบบว่าสองนาทีแล้วมรอบนึงสนาทีอะเร็วทีเดินีดินนนเลยออกมาใกล้ๆเรื่อม่อกมาเว้นเยโอ้ยโดนตดเย่อกอออเอาเอามนอกออกมาเยคอยคอย่าเข้าไปสวน้อยสวนไปเรียกไดยนะไอบอลสวได้งสวไอ้วยสวดไปเรียกเลยายวมี่อหายเยอะหายเยอะไม่มีคนสวดนเว่ยจะให้กูเรียกยังไงเดินมา

ดั <łość> บเอยตายฝีไรล่ยโง่หน่อยวกหน่อยโง่หนือนที่องโอ้ยได้ืาเยอเดียวเกหัอแล้วติยูกูติยูกูติยูบอนเติมไปเติมไปกูติยูกูติยูไม่ไม่กระดิกแล้วเหลือตัวใช้ด